สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี จอนนี่มือปราบอินดี้ทั่วประเทศไทยที่เคารพรักครับ มาเด้อกินข้าวนำกันน้ำผมครับโอ้ย ลาบขมต้มแซ่บแซ่บนะครับพี่น้อง นี่ต้มแซ่บแซ่บอุบลราชธานีเมืองดอกบัวงามแม่น้ำสองสีมีปลาแซ่บหลาย หาดทรายแก่งหินถิ่นไทยนักปราชญ์ถวยราชไฟธรรม งามล้ำเทียนพรรษาผาแต้มแดนประวัติศาสตร์ประตูค้ากับชาติอินโดจีนบ้านเกิดจอนนี่มือปราบครับพี่น้อง ลาบขมต้มแซ่บแซ่บๆด้วยพี่น้องเด้อเจียวเสียบขมขมอำลำอำลำ ข้าวเหนียวก่อนฮ้อนพี่น้องข้าวเหนียวฮ้อนมีโอกาสมาอุบลราชธานีแวะมายามผมสวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดี อยู่ดีมีแห้งสุบูสุขคนครับมาได้กินข้าวครับเฮ็ดเวียกคนได้แล้วมาได้ภารกิจนะครับเนาะก็มีโอกาสมาอุบลราชธานีอย่าลืมแวะมาทานข้าวที่จอนนี่แซบนะครับตั้งอยู่ที่ ตัวอำเภอวารินชำราบติดกับอำเภอเมืองอุบลราชธานีห่างจากสนามบินเพียงหนึ่งกิโลเมตรเพียงเท่านั้นนะครับห่างจากสถานีรถไฟเพียงสองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับปักหมุด Google Map พิมพ์ว่าจอนนี่แซบเลยมื้อนี้ครับ นี่ อืมเบิ่งครับหน้าตาเนื้องัวกระโดนแท้ๆเนื้องัวบ้านๆเฮาแท้ๆครับ บีขมๆบีแท้ๆนะครับ เนื้อเบิ่งเดียวครับแผ่นๆบางๆเกิดจากการหมักนี่ ดีขมนะครับผักบ้านเฮาใบบักตูมกานะครับ อ่าใบบักสมโมง ผักกาดหิน บักพริกสวน นี่ครับอืมมา กินข้าวแรงโว้ยเป็นข้าวแรงไหมกินข้าวนำกันพี่น้อง นี่ ลาบขม แซ่บๆพี่น้องอืม อืม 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 อืมอืม อืม อืม ช่วงนี้นะฝนนะพี่น้องเด้อระมัดระวังการเดินทาง ไปมากครับรถระมัดระวังอืม อืม สดต้มแซ่บๆมาซิมอันลาบจอนนี่แซ่บนะครับ อ๋อ แซ่บพี่น้อง สุดยอดเลย อืม อืมตับตับหวานๆ อืม ตับหวานๆ อืม อืม บักพริก อืม อืม ครับพี่น้อง ผ่านไปผ่านมาก็มายามกัน ผ่านมาอุบลมากินข้าว อืม อืม ครับหลายพี่น้อง มีโอกาสมายามตอนนี้แซ่บได้พี่น้องเด้ออืม อืมสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจซื้อของฝากผมกับสักทางมาในเพจได้เลยทักข้อความมาเลยครับ เดี๋ยวแอดมินจะส่งให้ฮอดหน้าบ้าน นะครับ อืมเบิ้งพี่น้อง อืมคำใหญ่ๆ อืมอืม อืม แล้วผมคิดหน่วย อืม อืมแซ่บหลาย อืมไม่แห้ง อืม ข้าวเหนียวฮ้อน อืมเจ้า อืม อืมของแซ่บแบบนี้ว่าตายง่ายหรอก อืม อืม พักกันบ้าน อืม ผ่านไปผ่านมาแวะมายามกันครับมากินลาบแซ่บๆกับข้าวอาหารไทยจีนอีสานมีหมดครับ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวจะมีไก่ย่างปลาเผาเพิ่ม มา แซ่บหลายเนื้อแตกซาๆเลย อืม เป็นกำลังใจพี่น้องเฮาสุบูทุกคนนะครับเด้อ ร่ำร่ำรวยๆอย่าเจ็บอย่าจน ผ่านมาอุบลราชธานีก็แวะมากินข้าวร้านผมจอนนี่แซ่บครับ แวะมายามกัน ผมเป็นกำลังใจพี่น้องเฮาสุบูทุกคน ขอให้ทุกท่านสุขภาพร่างกายแข็งแรงคำสุดท้ายนี้มอบให้พิเศษสุดสำหรับผู้สาวบางคน ที่บ่จริงใจ อืมคำใหญ่ๆให้กับคนที่บ่จริงใจ นี่ อืม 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 อืมมีแห้งหลาย อืม สำหรับต้มคำนี้มอบพิเศษสุดสำหรับพี่น้องผม เอฟ ซี ผมทั้งประเทศให้ร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ ลาไปก่อนครับสวัสดีครับมีโอกาสมายามจอนนี่แซ่บด้วยครับสวัสดีครับ